สวัสดีครับวันนี้เรามาดูระบบดับเพลิงชนิดหนึ่งนะครับ ของระบบ FM สองร้อย นะครับ FM สองร้อย ก็หมายถึงว่าเป็นระบบดับเพลิงที่ใช้สารเคมีดับเพลิงนะครับซึ่งจะใช้อยู่ ใน area เล็กๆหรือในห้องนะครับในห้อง เอ็ม ดี บี ห้องเซิร์ฟเวอร์ห้องที่สำคัญสำคัญนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียด ของ ระบบ FM สองร้อย นะครับว่าที่มาที่ไปมันเป็นมาอย่างไงนะครับระบบ FM สองร้อย ก็คือเป็นระบบดับเพลิงที่เกริ่นเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับว่าเป็นระบบดับเพลิงด้วย สารสะอาดนะครับซึ่งได้รับการยอมรับมาตรฐานจาก ยู แอล นะครับโดยมีระบบป้องกันนะครับการเกิดเพลิงไหม้แบบ ก็เรียกว่าใช้สาร สะอาดในการดับเพลิงในการดับไฟไหม้ก็คือสาร เอส เอฟ ซี สองสองเจ็ด อี เอ นะครับเป็นสารชนิดที่ไม่ทำก็เรียกว่าความเสียหายต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือไฟฟ้านะครับไฟฟ้าหมายถึงว่าข้างใน ตู้ เอ็ม ดี บี ที่พวกหน้า contact พวกเมก เบเกอร์พวกวงจร magnetic พวกรีเลย์อะไรต่างๆเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ข้างในนะครับมันจะไม่ทำลายนะครับแต่ก่อนหน้านั้นผมจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าก่อนที่จะมาถึงระบบดับเพลิงใช้สารเคมีดับเพลิงนะครับเป็น FM สองร้อย เนี่ยแต่ก่อนมันก็จะใช้เป็นพวก เป็นสาร พวกอะไรอ่ะคือเรียกว่าฮาลอนนะครับเป็นสาร ซี โอ ทู นะครับซึ่งสารพวกนี้มันจะ ก็เรียกว่าอะไรไปทำลายพวก พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือเวลามันฉีดมาแล้วมันก็จะไปติดตามหน้า contact ไปติดตาม bar busbar ของ ไฟฟ้าของระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ ก๊าซ ซี โอ ทู ซี โอ ทู นี่มันเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่แล้วนะครับซึ่งมันไปแทนที่อากาศออกซิเจนในห้องนั้นถ้าสมมุติว่าเกิดมีคนติดอยู่ในห้องนั้นเพราะว่าระบบไอ้ตัวนี้เวลามัน ทำงานเนี่ยระบบทุกอย่างมันจะ ปิดหมดหมายถึงว่าทั้งประตูแอร์พัดลมอะไรต่างๆคือปิดเพื่อไม่ให้อากาศเข้านะครับเพื่อให้ไอ้ ซี โอ ทู ก็คือให้อากาศ ซี โอ ทู ไปแทนแทนที่ของอากาศออกซิเจนก็คือทำให้ไฟมันดับนะครับซึ่งแต่ก่อนหน้านั้นจะยี่สิบ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเป็นใช้ก๊าซฮาลอนฮาลอนนี้ก็พัฒนาเป็น ซี โอ ทู จาก ซี โอ ทู ตัวนี้ก็พัฒนาเป็น FM สองร้อย ซึ่งมันจะจะเป็นไม่อันตรายต่อมนุษย์แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับและเวลาฉีดเข้าไปในห้องเนี่ยคือมันไม่ทำลายพวก เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหรือพวกเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือในห้องเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้เวลาฉีดแล้วมันจะไม่ไปทำลายพวกนี้เพราะว่าพวกนี้มันอุปกรณ์พวกนี้มันจะแพงนะครับถ้าสมมติว่าฉีดแล้วไป อุปกรณ์พวกนี้มันทำงานไม่ได้ก็ต้องซื้อใหม่ก็มันก็จะเสียหายมากขึ้นทีนี้ เรามาดูวงจรมันดีกว่านะครับว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ผมจะขยายตรงนี้เลยนะครับเพื่อจะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมก็จะถอดออกมาเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้มันประกอบด้วยอะไรบ้างนะเอาวงจรไฟฟ้าก่อนนะครับตู้ control panel เป็นใช้เฉพาะของระบบ FM สองร้อย นะครับ เป็นตู้ควบคุมมันประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็ประกอบไปด้วยนะครับ smoke detector นะครับประกอบไปด้วย smoke detector สองโซนโซน A โซน B นะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้โซน B นะครับแล้วประกอบด้วยอะไร แล้วทีนี้ก็ input ก็จะมี smoke นะครับมี manual นะครับ แล้วก็มีพวกสวิตช์นะครับหยุดก๊าซนะครับ แล้วก็มี disable switch นะครับเพื่อพวกนี้หยุดก๊าซอะไรพวกนี้ แล้วก็ output ก็มีพวก strobe light foam horn นะครับแล้วก็ bell นะครับทีนี้ เรามาดูหลักการการทำงานของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ด้วยไฮไลท์นะครับ การทำงานของระบบ FM สองร้อย นะครับ เมื่อโซน A นะครับโซนนี้นะครับผมจะเอาสีนี้ก็แล้วกันนะไม่ติดนะครับสีส้ม อันนี้โซน A นะครับ มันจะวิ่งมานี่เลยนะครับปืด โซน A ทำงานนะครับ พอ smoke โซน A ทำงานปั๊บเนี่ย มันก็จะมีตัวไหนทำงานบ้าง มันก็จะมีตัว output ของ bell ครับ bell ก็จะดังนะครับกรีงกรีงกรีงอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็เนี่ยจะส่ง signal ไปหาตู้ fire alarm นะครับ ว่าเฮ้ย smoke ในห้องของระบบ ซี โอ ทู ไอ้ระบบ FM สองร้อย ทำงานนะครับ มันก็จะส่งสัญญาณไปหาไอ้ตู้ของ fire alarm คนที่อยู่ที่ตู้ในห้องช่างอะไรก็เข้ามาดูระบบ ทีนี้ พอพอระบบไอ้ตัวโซน A โซน A ทำงานแค่ตัวเดียวนี่คือมันจะไม่สั่งปล่อยปล่อยปล่อยก๊าซไปฉีดนะครับ แค่ส่งสัญญาณเตือนให้มามาเช็คอะไรพวกนี้นะครับทีนี้พอโซนที่สองนะครับโซนที่สองโซน B ทำงานนะครับ โซนโซน B ทำงานนะครับ smoke โซน B ทำงาน มันก็วิ่งปื๊ดนะครับ ก็เท่ากับตอนนี้ทำงานสองโซนโซน A ก็โซน B ทำงานพอโซนพอทั้งสองโซนทำงานปั๊บนะครับไอตัว strobe light ก็ส่งสัญญาณมาเลยนะครับ horn อะไรพวกนี้ มันก็จะร้องแบบเหมือนคล้ายๆเสียงเหมือนเสียงลำโพงครับเสียงดังๆหน่อยนะครับแล้วก็จะมีตัวไฟ strobe light กระพริบปั๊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 บซึ่งเสียงมันจะแตกต่างกับไอเสียง bell เสียง bell ก็ยังกริ๊งเสียง strobe light มันก็จะดังแรงกว่านั้นนะครับ ทีนี้พอสั่ง output strobe light กับไอตัว horn ตัวนี้ทำงานครับปั๊บมันก็จะส่งอะไรออกมาอีกนะครับ มันก็จะส่งสัญญาณกลับมาเหมือนเดิมนะครับว่า ตัวนี้ทำงานก็ตัวนี้ก็ยังส่งสัญญาณไปหาตัวแผง fire alarm อยู่นะครับ ทีนี้มันจะส่งอะไรเข้ามาออกออกมาอีกนะครับมันก็จะ ถ้าสมมุติตัวนี้มีสวิตช์ตัวนี้เขาเรียก abort switch ตัวนี้นะครับเขาจะไว้สำหรับ หยุดการทำงานของก๊าซหยุดใจการทำงานของก๊าซนะครับเราถ้าถ้าเราจะหยุดเพื่อจะไปเช็คอะไรพวกนี้เราก็กดปุ่มนะครับเดี๋ยวผมให้ดูไอ้สวิตช์พวกนี้จะได้เข้าใจนะครับ About switch มันก็จะเป็นตัวนี้นะ กดปั๊บนะก็จะหยุดการจ่ายแก๊สนะครับ แล้วก็ตัว disable switch ตัวนี้นะครับ บางที่เขาอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นกุญแจอย่างนี้นะครับ บิดเพื่อให้ ส่งสัญญาณไปติ๊กไอตัว solenoid valve ทำงาน ทีนี้ พอสอง สอง smoke สองตัวทำงานคือสองโซนทำงานพร้อมกัน ทีนี้มันก็จะเริ่มแล้วนะครับ มันก็จะเริ่มจ่ายตัว ตัว ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยมันจะเริ่มเขาดาวก่อนนะครับ มันก็จะเริ่มนับเวลาถอยหลังศูนย์ถึงหกสิบวินาทีนะครับ ถ้าใครไม่มาทำอะไรคือมันก็จะสั่งฉีดก็ก็คือจะไปติ๊ก solenoid ก็ไปติ๊กเปิดตัวก๊าซ เอฟ เอ็ม สองร้อย จ่ายนะครับ ตอนนี้คือ สมมุติว่าแอดมินมาดูแล้วมาเช็คแล้วนะครับ มากดปุ่ม ตัวนี้นะครับกดปุ่ม about ตัวนี้เพื่อ เช็คระบบว่ามันทำงานถูกต้องหรือเปล่านะครับแต่มาแล้วสมมุติว่าถ้าสมมุติว่า เช็คแล้วว่าโอเคมันมันมันทำงานผิดพลาด เราก็สั่ง cancel ได้นะครับสั่งไม่ให้ระบบฉีดได้มันหน่วงเวลาก็คือสั่ง reset ระบบได้ แต่ถ้าในกรณีที่แอดมิน อยู่ไกล ก็คือไม่มีใครมาเช็ค มันก็จะทำงานต่อนะครับ ระบบก็จะทำงานต่อก็พอ ทำงานต่อมันก็จะ จ่าย output ตัวนี้มาผ่านตัว key disable switch ตัวนี้ disable ตัว switch ตัวนี้ก็จะมีไฟกระพริบนะครับเนี่ยมีไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บถ้าใครไม่มาเปิดบิดลูกกุญแจหรืออะไรเนี่ยมันก็จะไปสีเขียว สีเขียวนั้นหมายถึงว่า สัญญาณก็คือปล่อยสัญญาณของไอตัวสัญญาณตัวนี้เข้ามานี้แล้วครับ เข้ามาหาตัว solenoid แล้วครับ solenoid valve สั่งเปิด นะครับ สั่งเปิด สั่งเปิดไอตัว เอฟ เอ็ม สองร้อย สารสารก็ ผมทำอีกสีก็แล้วกัน สารก็สมมติว่าเปิดมาแล้ว ตัว เอฟ เอ็ม สองร้อย สารเคมีก็วิ่งนะครับ วิ่งจ่ายไอตัวฉีดในห้องหัวในห้อง flow flow มา ในทำนองเดียวกันครับ เวลา pressure มันออกจากถังนะครับ มันก็จะไปดันในตัว pressure switch เพื่อจะส่งสัญญาณ กลับมาหาตู้ control เมื่อตู้ control ส่งมาหาสัญญาณตู้ control ปั๊บเนี่ย ตู้ control ก็จะสั่ง shutdown ระบบภายในห้องก็คือ shutdown พวกแอร์พวก พัดลมดูดอากาศ แล้วสั่งปิดประตูในห้อง เพื่อไม่ให้อากาศออกเพื่อที่จะไอสารพวกนี้มันจะไปแทนที่ออกซิเจนนะครับ เพื่อจะต้องการที่จะดับไฟ มันระบบการทำงานก็จะเป็นอย่างนี้ในระบบของ auto ในกรณีเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นระบบ manual ทางตรงเลยครับ ระบบ manual คือไม่ต้องรีเลย์แล้วคือมาถึงมันเกิดเพลงไอเพลิงไหม้แล้วแอดมินเห็นแล้วแอดมินก็ เปิดไอตัว manual นะครับ manual ก็ อยู่ เป็น manual เป็น manual ก็เหมือนกับ manual ของ fire alarm นี่แหละครับก็ กดปุ๊บ manual ก็ จ่ายไฟก็จ่ายเข้า ตัวแผง control นะครับแผง control ก็จะทำงานเลยครับก็คือจะส่ง output เข้ามาไปติ๊กไอตัวนี้เลยนะครับไปติ๊กของไอตัว ตัว solenoid valve นะครับแล้วก็สั่งการเปิดแก๊สนะครับส่วนพวกนี้ก็จะทำงานตามปกติก็คือไอตัว hold พวกตัว strobe light อะไรพวกนี้ก็สั่ง shutdown อะไรเหมือนเดิมคือคือ direct เลยพูดง่ายๆก็คือ manual นี่คือเหมือนกดไม่ต้องผ่านอะไรมากมายก็คือไม่ต้องผ่านการเขา การจับเวลานะครับเพื่อหน่วงสวิตช์นะครับไอ้ตัวนี้สวิตช์ disable switch ตัวนี้บางที่เขาอาจจะไม่ใส่ก็ได้นะครับเวลาทำงานปั๊บก็คือปล่อยเลย เพราะว่ามันมันหน่วงเวลาตรงนี้อยู่แล้วนะครับส่วนการฉีดของไอ้ตัวนี้มันฉีดประมาณสิบวินาทีประมาณถังไอ้พวกนี้นะฉีดประมาณสิบวินาทีนะครับ ก็ระบบก็ จะไปดับไฟ นะครับง่ายๆประมาณนี้ทีนี้ผมจะมาดูการเดินท่อจริงๆเดินเดินท่อของระบบ piping นะครับมันก็เป็นคนระบบระบบไฟฟ้าก็ช่างไฟฟ้าไปทำระบบ piping ก็เป็นช่าง piping ก็เหมือนกับช่างดับเพลิงนั่นแหละครับใช้ท่อขนาดเดียวกันทีนี้ผมก็จะให้มาดูนะครับ ตัวนี้นะครับนี่คือถัง FM สองร้อย นะครับถัง FM สองร้อย มีอะไรบ้าง Pressure Gauge ดูว่าสารเคมียังเต็มอยู่ไหมนะครับและตัวนี้เป็น solenoid valve ไอตัวนี้เป็นตัว solenoid valve ที่สั่งให้เปิดก๊าซนะครับก๊าซก็จะวิ่งนี่คือ flex วิ่งเข้าหาท่อ main อันนี้คือท่อ main อันนี้ก็เหมือนกันวิ่งเข้าหาท่อ main ก็คือสั่ง ติ๊กตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อ main ท่อ main ก็วิ่งปื๊ดมาจ่ายหัวนะครับหัวฉีดของไอตัว FM สองร้อย นะครับก็คือ piping ก็จะเป็นนี้สมมติว่าต่อไปอีกถังก็เหมือนกันก็ถังก็วางไปอันนี้ก็ต่อ flex เข้าตัว main แล้วแต่ว่าพื้นที่ห้องมันเยอะขนาดไหนอยู่ที่การคำนวณถ้าพื้นที่ห้องกว้างก็ถังก็จะเยอะขึ้นถังพวกนี้มันก็มีอยู่ที่ประมาณเนี่ยละยี่ ขนาดของมันก็อยู่ที่ อยู่ประมาณยี่สิบห้าบาร์และหรือห้าสิบบาร์ห้าสิบบาร์ก็ใช้ห้องใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วแต่ที่ผู้ออกแบบเขาออกแบบนะครับ ทีนี้เรามาดูถ้าผมออกออยู่ในห้องนะครับ ดูอีกอันหนึ่งนะครับนี่คือเป็นห้องของ ที่ติดตั้งของระบบ FM สองร้อย นะอันนี้คือพูดง่ายๆเป็นห้อง เอ็ม ดี บี ก็แล้วกันนะครับ ห้อง เอ็ม ดี บี อันนี้ก็คือเป็นตู้ไฟ นะครับตู้ เอ็ม ดี บี อันนี้เวลาเขาเดินนะครับอ่ะก็เดินก็ตัวนี้คือเป็นระบบ piping นะครับระบบ piping ก็เดินไป นะครับ อ่าแล้วก็ ไปจ่ายให้กับหัว ของ FM สองร้อย ฉีดนะครับ นี่คือ ระบบ piping ทีนี้เป็นระบบของ smoke smoke ก็ นี่หนึ่งท่อเดินหาตู้นะครับอันนี้โซน A กับโซน B นี่ก็หนึ่งท่อนะครับ ทีนี้ตัว signal ที่จะมาจ่ายให้กับตัว solenoid valve ก็ tap ก็อยู่ประมาณนี้นะครับส่วนในตัว strobe light กับตัว bell เนี่ยก็จะอยู่ทางประตูด้านนอกข้างเพื่อให้คนได้เห็นชัดๆนะครับไม่ได้ติดในห้องติดหน้าห้องครับส่วนในตัว ไอ้แผงพวกนี้เนี่ยมันก็จะติดอยู่ประมาณเขาเรียกว่าในห้องอะไรแต่อยู่ใกล้ๆประตูนะครับแล้วก็ไอ้พวก key switch manual อะไรก็อยู่ใต้ใต้ตู้ นะครับ ติดตั้งนะครับเพื่อที่จะทำงานง่ายเพราะว่าเวลาคน operate อะไรพวกนี้จะเกิดเกิดไฟไหม้ปั๊บเนี่ยดึง manual ปั๊บก็สามารถวิ่งออกมาได้ใกล้ๆจากประตูนะครับเพราะว่าประตูนี้เวลาระบบทำงานปั๊บมันจะสั่งปิดนะครับ คนก็จะได้ออกง่ายๆนะครับคือระบบก็จะเดินประมาณนี้นะครับระบบ ซี โอ ทู เอ่อ FM สองร้อย ส่วนการทำงานเหมือนผมว่าเมื่อกี้นะครับนี่นะครับก็ไล่ flowchart นะครับ flowchart การทำงานก็โซน A เนี่ยกันเนี่ยโซน A ทำงานปุ๊บไล่มาก็คือ FM ตู้ Smoke Detector โซน A นะครับโซน B ทำงานเพียงโซนเดียวกระดิ่งทำงานครับกระดิ่งทำงานแล้ว ลงมา Smoke cross zone ก็คือสอง สองตัว สองตัวทำงานใช่หรือไม่ใช่ใช่กระดิ่งหยุดทำงานแต่ไอตัวดังเป็นจังหวะจังหวะก็คือไอตัวระบบเอ่อ ก็เรียกว่า horn นะครับแล้วก็ strobe light มันก็จะทำงานนะครับหลังจากนั้นรีเลย์เขา ตั้งเวลา ศูนย์ถึงหกสิบวินะครับ มาศูนย์ถึงหกสิบวินะครับถ้ากดปุ่มให้หยุดการ์ดการ์ดก็ ก็ไปเช็คก็คือกลับไปทำงานใหม่แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ไม่กดมันก็จะเข้ามาทำละทำการฉีดนะครับ ไฟก็กระพริบดับเพลิงก็ทำงานนะครับ pressure ตัวนี้ ก็คือ ไปส่ง ไปส่งสัญญาณให้กับระบบตู้ไฟ alarm แล้วก็สั่ง shutdown ระบบ ในห้องทั้งหมดก็คือ shutdown พวกพัดลมพวกแอร์อะไรพวกหมด ในกรณีเดียวกันจะใช้ manual นะครับวิ่งตรงเลยนะครับสั่งทางมาเลยสิบวิฉีดเลยนะครับหก หกถึงสิบวิฉีด นะครับก็เหมือนที่ผมอธิบายเมื่อกี้ เพราะนั้นไอ้ตัวนี้มันก็จะมี การ ไล่ flowchart การทำงานการติดตั้งของระบบ FM สองร้อย ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ลักษณะการทำงาน เวลาเขาเขียนก็จะเขียนให้นิดเดียวนะครับเราก็ไปขยายเอาเองดูจากวงจรนะครับทีนี้การทำงานที่ผมพูดเมื่อกี้ก็ มีสองระบบระบบ piping ก็ช่างสปริงเกอร์หรือช่างท่อก็เดินไปนะครับระบบ piping เนี่ยตัวนี้ก็คือ ระบบท่อ FM สองร้อย นะครับส่วนไฟฟ้าไฟฟ้าก็ติดตั้งอะไรก็คือพวก smoke สายพวก solenoid นะครับชุดนี้คือ piping เขาติดตั้งให้เราเราแค่ไปเข้าสายนะครับ เราแค่ไปเข้าสายตัวสายไฟนะครับ พวกเนี้ย pressure อะไรพวกเนี้ยคือ piping เนี่ยเขาจะติดให้เราหมดนะครับ ส่วนหัว smoke เดินท่อนี้เราเดินเองแผงไฟอันนี้คือไฟ ผู้รับเหมาไฟฟ้าระบบพูดง่ายๆนะก็แยกกันไปทำระบบ piping ก็ช่าง piping ทำนะครับก็เป็นใช้ ท่อชนิดเดียวกัน กับท่อสปริงเกอร์นะครับ เป็นท่อ schedule size สี่สิบ นะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ท่อแบบนั้นกันนะครับ ในการเดินของงานระบบพวกนี้นะครับที่จริงระบบพวกนี้ ระบบฮาลอนก็มันเดินใช้กันแค่เปลี่ยนถังนะครับระบบก็จะทำงานเหมือนกันระบบ ซี โอ ทู เหมือนกันแค่เปลี่ยนถังเป็นก๊าซ ซี โอ ทู แล้วระบบก็จะทำงานเหมือนกันก็ใช้แผงพวกนี้ควบคุมเหมือนกันนะครับเปลี่ยนแต่เปลี่ยนก๊าซเฉยๆนะครับ ลักษณะการทำงานก็คล้ายๆกันนะครับ นี่คือระบบ FM สองร้อย นะครับที่ใช้ในห้อง ที่สำคัญสำคัญห้องเซิร์ฟเวอร์ห้องไฟฟ้าห้อง เอ็ม ดี บี ไฟฟ้านะครับห้องเก็บเอกสารที่มันสำคัญสำคัญอะไรพวกนี้นะครับ ก็สรุป สักคร่าวๆว่าเป็นระบบที่ ดับเพลิงชนิดหนึ่งที่ใช้สารเคมี ในการดับ ไฟไหม้หรือดับเพลิงนะครับซึ่งสาร แต่ละยุค แต่ละสมัยที่ผ่านๆมาก็พัฒนามาถึงระบบ FM สองร้อย สำหรับคลิปนี้ผมก็อธิบายคร่าวๆ นะครับของระบบ FM สองร้อย ไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ